D J Akbar Saputra.
วันนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เค เก้าเก้าเก้า นะ ก็อยู่กับเกม FIFA Mobile นะครับ จุกก่อน ตอนนี้เราก็ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการว่ารอ รอมันเข้าเกมนะ ตอนนี้รอไป รอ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  ตอนนี้นะครับ เราก็ทำการกำลังรอจับคู่นะครับผม ว่าเราจะได้ทีมไหนนะครับ ว่าเราจะเจอกับทีมอะไรนะ ก็ไปดูกันว่าจะเจอทีมอะไร ตอนนี้เราก็เจอกับลิเวอร์พูลว่ะ เฮ้ย เฮ้ย โหดจัดว่ะ มามาผมก็ทีมลิเวอร์พูลเขาก็ทีมลิเวอร์พูลว่ะ เฮ้ย มาผมไปดูกันเลยครับ เกมจะเริ่มขึ้นแล้ว ฝั่งผมได้เคลียร์ก่อนว่ะ เฮ้ย ไปครับ โคตรชิล ฝั่งผมได้เคลียร์ก่อนครับผม ใส่สเต็ปลบไปหนึ่งที อ่ะ ส่งจ่ายมา ปึ๊บ ปึ๊บ ส่งไป โอกาสอย่างนี้น่าจะได้ยิงนะ แต่ตัวแม่งชะลอเว้ย โอเค ผ่านมานะครับ ควบคุมบอล ปึ๊บ อืม ก็วิ่งไล่บอลยาวๆ อ่ะ ตอนนี้เราก็วิ่งเข้าไล่บอลอยู่ อ่ะ ผมก็วิ่งไล่หลังมา ปึ๊บ ผมไล่บอลแล้วเป็นไง เป็นยังไง ส่งครับผม ปึ๊บ ส่งพี่เข้ามา พี่เข้ามาเลี้ยง เลี้ยงมาใช้สเต็ป สเต็ป สเต็ป ปึ๊บ อื้อหือ โดนแย่ง โอเค วิ่งเลยครับ อ่ะ ฟาว อ่ะ ผม ผมได้ฟาวปุ๊บ ผมกดยิง ปัก อื้อหือ ติดบล็อก ติดหัว ได้เปิดมุมนะ เปิดมุม เป็นมุมฝั่งขวา เตะวัด ไม่ได้เปิดมุม ผมเลยงง อ่ะ ก็ไม่เป็นไร เตะต่อครับผม ตอนนี้ก็ฝั่งเขาได้ทำการคุมบอล ก็มาฝั่งเราแล้ว โอ้โห แล้วก็ได้บอลครับผม ไปต่อเขาเลี้ยงมาทางปีกครับ ปีกซ้ายครับผม เราก็ต้องทำการเลี้ยงมาต่อ เลี้ยงมาต่อแล้วยังไง ยังไง โอกาสดังนี้ มีโอกาสเสีย เสียประตูสูง ประตูสูง อืม เป็นไงครับ บล็อกได้ แต่เขายังเก็บบอลได้ครับผม ส่งเข้ามา แต่เราสกัดได้ เราก็ส่งเข้าไปต่อครับผม ส่งเข้าไปต่อนะครับ ตอนนี้จังหวะนี้ จังหวะนี้ ไปครับ ส่งไป ไม่มีตัวเติม แต่พ้นได้เว้ย งง ปุ๊บ เหมือนจะยิงนะ แต่โดนสกัดก่อน โอ้โห พลาดโอกาสยิงไปหนึ่งเม็ด ตอนนี้นะผมลงแรงนะ โอเค ไป ตอนนี้ฝั่งเขาบุกมาครับผม บุกเข้ามา ผมกองหลังเต็มเลย โอ้โห มันยิงมาปั้ง ผมเซฟได้ โคตรสวย โอเค ฝั่งมาได้เปิดมุมนะ เราก็ทำการถอยลงมา เปิดมาแล้วมงทิ้ง มงทิ้งไป เตะออกมา ส่งขึ้นมาข้างหน้า กองหน้าวิ่งมา กองหน้าตัวเดียว ไม่ทันมันล็อก มัน มัน มันกินเรียบร้อย ปึ๊บ ไม่ทัน ไม่ทันมันกิน ไปครับผมตอนนี้มันฝั่งมันบุกแต่ฝั่งผมยังแย่งได้ครับ โอ้ไปครับผมไปครับอืมอืมเป็นไงเป็นไงฝั่งมันยังได้บอลอยู่ เอายายังไงยังไงครับผม ส่งเข้ามาตรงกลางนะครับ เราได้บอลแทนครับผมเปิดเข้ามาปึ๊บอืมเพื่อวิ่งขึ้นมาผมส่งมาปึ๊บยังไง อืมยิงปั้งออกเรียบร้อยไม่เข้างงวัชพักครึ่งแรกครับมาต่อครึ่งสองเลย โอเคตอนนี้ครึ่งสองนะครับผม นะ ส่งมาแล้วปึ๊บยังไง ยังไงมันส่งขึ้นหลังมายังไงมันส่งอย่างงี้เล่นอย่างงี้ เล่นอย่างงี้นะ เสียไปสกัดไม่โดน อ่ะมันส่งแบบว่าเข้าปีกเข้ากลางแล้วส่งเข้ากลางเรียบร้อยโดนผมแย่งหลุดเอาครับ ส่งมาอือหือส่งเข้ากลางใส่กองหน้าแล้วกองหน้าส่งเข้าปีกปีกยังไงปีกแล้วยังไงยังไงปีกปีกเลี้ยงเข้ามาสเต็ปหลบหนึ่งสเต็ปหลบสอง ยิงโอ้โหยิงช้าไปครับยิงดอกนี้เรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์มาเฮ้ย เป็นไงครับผมเป็นไงล่ะอึ๊บอืม เป็นไงครับผมเป็นไงครับ โหดจัด เนี่ยครับผมพลิกมาครับผมหลุดได้ไงไม่รู้ส่งแบบยิงแบบสวยๆเลย อ่ะเปลี่ยนตัวครับ นาทีที่ห้าสิบเจ็ด ไปต่อครับผม ในโอกาสมา โอกาสมาอย่างสูง มีโอกาสชนะสูงแล้วปึ๊บสกัดอื้อหือเกือบได้โอกาสของเขามาแล้วเขาเลี้ยงมาปีกทางปีกนะ อ่ะโอ้ยผมสกัดได้นะโอ้สวยมาก เมื่อกี้อ่ะเรียบร้อยครับ เขาตามผมฝ่ามา ก็ เขาก็เปลี่ยนตัวลงอ่ะผมก็ส่งกองเข้ากอง เนี่ยผมส่งเข้าแบ็คอ่ะแบ็คก็ส่งให้ ปึ๊บเอาแบ็คส่งเข้ากลางแล้วยังไงผมเลี้ยงเข้ามาเลี้ยงเข้ามาสเต็ปลบอือหือช้าไปยังเกี่ยวบอลได้อยู่ครับผมเก็บบอลเข้ามาส่งมาปีกยิงปังดอกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่เจ็ดสิบเป็นยังไงล่ะ นะ แตกไปหนึ่งทีครับผมเนี้ยผมตบแตะเข้ามา แล้วแบบยิงด้านขวาปั่นๆเน้นๆนิดหน่อยๆสองประตูต่อศูนย์แล้วนะ ยังไงจะหมดแล้วหรือ ได้แค่นี้ ไปครับผม มันก็ส่งคืนหลังนะ ส่งคืนหลังไปอย่างนี้อ้าวเล่นอย่างนี้ก็สวยสิครับ คุณเล่นอย่างนี้ได้ไงครับผมส่งเข้ากลางเข้ากลางส่งกองหน้าเอากองหน้าเลี้ยงเลี้ยงมาแล้วยังไง โดนปิดมุม โดนปิดแล้วยังไงผมส่ง กดยิงอื้อหือชนเสาชนเสาแตะเข้ามาอีกหนึ่งลูกประตูที่สามมาแล้วครับผม โคตรสวย ไอเชียนี่แอคด้วย แอคเป็นไงผมยิงเลยครับไม่รอ ยนชนชนเสางาไอ้ชนะก็เลย ซ้ำไปอีกหนึ่งเมล็ด เป็นเมล็ดที่สามครับอือหือ โอ้ตอนนี้มันก็ได้เคลียร์อีกแล้วนะ ผมมั่นใจเลยว่ายังไงก็ชนะครับ อือหือ เนี่ยเป็นไงเดี๋ยวมันบุกบุกไปแล้วไง ขึ้นฟาวนะขึ้นฟาวนะ ขึ้นฟาวแล้วไงมันบุกมาปีกมันบุกทางปีกนะ อ่ะไม่เปิดอ่ะเรียบร้อยเตะออก โคตรชิว ผมนะเป็นคนเตะออกโอเค ก็เป็นตามันนะมันเปิดเข้ามาย่อยๆมงทิ้งอือ ออกไปออกไปออกไปเลี้ยงไปเลี้ยงมาใช้สเต็ปลบหนึ่งหลบโอ้โหแม่งมันโคตรเร็วเลย เรียบร้อยครับยังติดผมอยู่ ไอ้ดำไอ้ดำวิ่งขึ้นมา ใช้สเต็ปไปหนึ่งทีครับผมอืม ดูมันแย่งมันโคตรเร็วเลย ปึ๊บอ่ะผมกัดโอ้ผมกดอือจะว่าจะกดยิงกัน ก็ หมดเวลา นะครับ ชนะไปที่สามประตูต่อศูนย์นะครับผม โคตรโหดเป็นยังไงล่ะ ก็นะครับ สำหรับคลิปนี้นะเอาเป็นไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ นะครับ ไปแล้วครับผม บาย